ให้เสียงคนส่วนใหญ่ กลบเสียงคนบางกลุ่มวงเล็บมึงก็ขออภัยครับท่านก็บอกว่าเป็นกลุ่มพันธมิตรสิครับ นั่นก็บอกว่าการเลือกตั้งมันจะทำให้เสียงส่วนใหญ่กลบเสียงของคนบางกลุ่มเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าก็หมายความว่าคนบางกลุ่มคือพันธมิตรออกมาทำให้บ้านเมืองไม่เดินหน้าใช่ไหมครับ นี่ก็คือความเจ้าเล่ห์ของคุณอภิสิทธิ์ ผมเคยแสดงความเห็นไปแล้วว่าคุณอภิสิทธิ์ โดดหนีเวทีการรักษาอธิปไตยของชาติเข้าไปสู่เวทีของการขับเคลื่อนการเลือกตั้งขณะนี้หลักฐานก็ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์ต้องการกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ในเวทีรักษาชาติรักษาอธิปไตยของชาติใช่ไหมครับ คุณอภิสิทธิ์ยังแสดงวาทกรรมต่อไปว่า จะไม่ยอมให้คนที่ข่มขู่หรือใช้ความรุนแรงมาบริหารประเทศเขาก็คงหมายถึงนปชใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเขาก็คือว่าเขาคงไม่ยอมให้ระบอบทักษิณซึ่งใช้ความรุนแรงมาบริหารประเทศ พี่น้องครับ เราก็อยากจะบอกว่า เราก็ไม่ยอมให้ คนขายชาติมาปกครองประเทศเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อใช้ความรุนแรงกูก็ไม่เอาใช้คนขายชาติกูก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นมันต้อง โหวตโน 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 นอกจากนั้นแล้ว คุณอภิสิทธิ์ก็ท้าบักแมว วันแน่จริงมาโต้เวทีมาดีเบตกันเรื่องการเลือกตั้งดีกว่า พี่น้องครับแสดงว่าคุณอภิสิทธิ์ มีความเป็นนักโต้วาทีใช่ไหมครับ และพี่น้องครับ เราก็ไม่ต้องการนักโต้วาทีมาเป็นนักบริหารประเทศชาติใช่ไหมครับ และท้ายสุด คุณอภิสิทธิ์ ก็อ้อนประชาชน บอกว่า ในการแข่งขันการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นเรื่องที่สูสี เพื่อไทยก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าใครแพ้ใครชนะคุณอภิสิทธิ์ครับ คุณส่งสัญญาณว่าไม่เลือกเขาไม่เลือกเราเขามาแน่ใช่ไหมครับ นั่นคือสัญญาณหนึ่ง ที่บ่งว่า บรรยากาศภายหลังการเลือกตั้ง มันไม่ปกติสุขแน่นอนใช่ไหมครับ พี่น้องครับ คนมีปัญญา อย่างชาวพันธมิตร จะต้องไม่หยุดยั้งในข้อมูลที่จะมาวิเคราะห์อ่านเกมให้ออก ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็มีปัญญาไม่แตกต่างจากผมเพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนผมใช่ไหมครับ เมื่อยังไม่มีโอกาสผมก็ขอใช้โอกาสนี้แทนพ่อแม่พี่น้องเอาข้อมูลมาบอกท่านอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่า อนาคตภายหลังการเลือกตั้งบ้านเมืองอาจจะเข้าสู่กะรียุคก็ได้ ข้อมูลนี้ ผมเก็บตกมาจากไหนทราบไหมครับ ผมเก็บตกมาจาก เขาใหญ่โบนันซ่าโคราชครับ ที่โบนันซ่าปากช่องเขาใหญ่ ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้โฆษณาโบนันซ่าให้กับคุณไพวงษ์เตชะณรงค์นะครับ เพราะเหตุนี้มันเกิดที่โบนันซ่าจริงๆเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาเกิดอย่างไรครับ ที่ผ่านมานปช.เสื้อแดงไปฉลองสุขฉลองชัยชนะในการหลุดพ้นคุกตารางมาที่โบนันซ่าใช่ไหมครับ ไปจัดดนตรีลิงโลด ฉลองความสุขกันใช่ไหมครับ และในคืนนั้นคุณทักษิณก็โฟนอินมาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่สำคัญที่มันให้นัยยะคือเนื้อหาสาระการโฟนอินของคุณทักษิณสิครับว่ามันส่งสัญญาณอะไรต่ออนาคตการเมืองภายหลังการเลือกตั้ง คุณทักษิณบอกว่า พี่น้องครับ พาผมกลับบ้านด้วยครับผมพร้อมจะกลับไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับพาผมกลับบ้านด้วยครับผมพร้อมจะกลับไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องครับ ปัญญาชนคนมีปัญญาอย่างเราอย่างพันธมิตรรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ คุณทักษิณยังส่งสัญญาณออกมาเป็นประโยคที่สองว่า ขอให้เสื้อแดง จับตาดูการเลือกตั้ง ขอให้เสื้อแดง จับตาดูการเลือกตั้ง ถ้าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมบ้านเมืองจะเลวร้ายลงไปอีกมากมาย พี่น้องครับ คำจำกัดความ คำว่าการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ท่านให้ความหมายได้ไหมครับ แต่ผมว่าคุณทักษิณให้ความหมายได้ครับ คุณทักษิณ ผมประมาณการนะครับคุณทักษิณให้ความหมายของการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมคือการเลือกตั้งที่พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเท่านั้นครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ชนะการเลือกตั้งความยุติธรรมในการเลือกตั้งก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้นท่านเห็นอะไรไหมครับว่าแดงทั้งแผ่นดินมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับ ถ้ามีโอกาสปรบมือครับ เมื่อพวกเรา พอจะวิเคราะห์ประมาณการประเมินสถานการณ์ดังนี้ได้แล้ว เราจะทำอย่างไรเท่าที่พลังประชาชนอย่างเราเราจะทำได้ พี่น้องครับ ก็ไม่เลือกมันทั้งหมดคือโหวตโนสิครับ โหวตโน คือการเริ่มต้น ของการตะโกนบอกของประชาชนคนไทยกลุ่มหนึ่งเพื่อบอกไปยังฟ้าบอกไปยังแผ่นดินว่าประชาชนอย่างเราประชาชนอย่างพันธมิตรสู้มาสุดชีวิตแล้วสู้ได้แค่นี้เองครับ เพื่อเป็นการบอกฟ้าบอกแผ่นดินว่าเราพึ่งนักการเมืองไม่ได้แล้วครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้น บอกฟ้าบอกแผ่นดินว่า ระบบเลือกตั้งในปัจจุบันมันไม่เหมาะกับสังคมไทยครับ เพื่อบอกฟ้าบอกแผ่นดินว่าโครงสร้างของการปกครองประเทศด้วยรัฐธรรมนูญไม่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยครับ เพื่อบอกฟ้าบอกแผ่นดินว่าหากไม่เปลี่ยนแปลงนักการเมืองชั่วช้ามันจะกลับมาครองบ้านครองเมืองอีกครับขอบพระคุณครับ พี่น้องครับ เวทีเสวนายังมีเวลาอีก15นาที เพราะฉะนั้น ผมจะขอยกเวลา15นาทีนี้ ให้กับพี่ทั้ง3ท่านเอา3หารคือคนละ5นาทีขอเรียนเชิญผู้สมัครเป็นคนแรกครับผมไม่เรียนเชิญแล้วครับ ขอเรียนเชิญพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ครับ
พี่น้องครับ ผมฟังพลเรือโทประทีปพูดแล้วเนี่ย มัน ครอบคลุม ไปทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องครับ ผมวิเคราะห์ที่พลเรือโททวีปพูดเรื่องคุณอภิสิทธิ์ สัมมนากับพรรคประชาธิปัตย์ เหมือนกับเข้าใจพวกเราผิดนะครับ พวกเราทั้งสี่คนนี้นะ ไม่ได้มาเล่นการเมืองในเวทีนี้นะครับเพราะเราทั้งสี่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใด แล้วก็คิดว่าเราคงไม่สมัครผู้แทนด้วยนะครับ เวทีนี้ไม่ใช่เล่นการเมืองริมถนนนะครับ เป็นการชุมนุม เพื่อให้คุณอภิสิทธิ์หุ่นเชิดนายกเนี่ยได้รู้ว่า เราต้องการ ให้ ท่านยกเลิก3ข้อที่เราเรียกร้องไป MOU 43 สมาชิก ภาคีมรดกโลก และข้อที่3ที่เราเป็นห่วงว่าคุณอภิสิทธิ์จะติดคุกก็คือว่า ขอให้คุณไล่ เขมรออกนอกประเทศไทยไปบนพระวิหารนะครับ ไอ้ข้อนี้ ผมเชื่อว่าคุณไม่กล้าออกมาพูดออกอากาศอะเขาพูดอีกทีคุณก็ติดคุกอีกคดีนึงล่ะครับ พี่น้องครับ นายก ได้พยายามพูด เพื่อให้ประชาชน ได้กลับมาเลือกตั้งอีก พี่น้อง พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้ามีการเลือกตั้งอย่างที่นายกหุ่นเชิดได้ประกาศไว้ว่าจะยุบสภาในเดือนพฤษภาคม เราเลือกตั้งแล้วเราสามารถที่แก้ไขปัญหาการเสียดินแดนการขายดินแดนแลกกับผลประโยชน์ได้หรือเปล่าครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ถ้ามีการเลือกตั้ง มันทั้งสองพรรคใหญ่ๆนั่นแหละครับ มันก็จะทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างย่อยยับเลยกันแล้วกันใช่ไหมครับ ที่พวกเราพยายามพูดว่า ถ้ามีการเลือกตั้งให้เราไปโหวตโนโหวตนะครับใช่ไหมครับ แล้วก็ พี่น้อง ก็ผมก็ไปเจอหลายจังหวัดเขาก็พยายามเอาเอกสารที่คุณปานเทพทำมาให้มาแจกในกรุงเทพเมื่อวันศุกร์นั้นเนี่ยต่างจังหวัดก็ยังอยากเอาไปแจกอีกใช่ไหมครับ พี่น้องต้องช่วยกันในการเผยแพร่ เอกสารเหล่านี้เพื่อให้คนที่ยังไม่เข้าใจเหมือนพี่น้องที่มันนั่งอยู่ตรงนี้หรือยืนอยู่หน้าจอนั้นน่ะได้เข้าใจให้ตรงกันว่า ไอการเลือกตั้งต่อไปนั้นน่ะถ้าได้ไอพรรคใหญ่ๆเข้ามาแล้วนอกจากมันจะเข้ามาถอนทุนทุจริตคอร์รัปชันแล้ว มันยังทำให้เราเสียดินแดนอีกครับ เดี๋ยวผมอาจจะเกิน5 นาทีไปสัก1 นาทีนะครับ
เยอะๆเลยได้
เมื่อกี้นี้ พล อากาศเอกเทิดศักดิ์ได้บอกว่า ได้ปลุกใจทหารให้เข้าใจว่าประเทศตุรกี โปรตุเกสใช่ไหม
โปรตุเกส
โปรตุเกสนั้นเนี่ยทหาร ได้ ร่วมกับประชาชนในการเปลี่ยนแปลงประเทศชาติจนเขาเจริญได้นะครับนั่นคือเขายกตัวอย่างให้เห็นของจริง ก็อยู่ที่ว่า ทหารนั้น จะนึกถึงประเทศชาติ หรือไม่เท่านั้นเองครับพี่น้อง แล้วที่พลอากาศเอกเทิดศักดิ์เอาหนังสือนี้มาเนี่ย ให้พวกเราคิดถึงตอนที่เราชุมนุมอยู่ที่ทำเนียบ ท่านทูตสุรพลก็เคยเอาไปพูดบนเวทีนี้นะครับเพื่อให้ได้รู้ว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงประเทศที่ถูกต้องนั้นเขาก็มีวิธีการเหมือนกันครับพี่น้อง
ทูตสุรพงษ์
การเปลี่ยนแปลงอีกวิธีการหนึ่งนะครับ เพื่อให้ฟ้าดินได้เห็นว่าถ้ามีการเลือกตั้งผมก็เรียนภาษาพูดของพลเรือโทประทีปนะครับเพื่อให้ฟ้าและดินได้เห็นเนี่ยนะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือว่า อยู่ที่ กรรมการเลือกตั้งว่า ท่านจะ สร้างวีรกรรมเพื่อลูกเพื่อหลาน โดย ทำตนแบบคุณสดศรีที่ประกาศมาว่าที่จะลาออกไปนะครับถ้าทำได้ท่านก็จะได้ชื่อว่าท่านได้กู้แผ่นดินเหมือนกันครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ท่านจะทำหรือไม่ทำนะครับภาวะเช่นนี้มันเป็นภาวะที่ มันน่าจะทำนะครับ คราวนี้ เมื่อพลอากาศเอกเทิดศักดิ์พูดเรื่องฐานอากาศฐานแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ผมควรจะพูดกับน้องๆที่เป็นตำรวจว่า เราเป็นตำรวจถ้าเราสนับสนุนกันซึ่งกันและกัน สิ่งที่เราได้ทำความเสียหายมาตั้งในอดีตมันก็จะได้กู้ชื่อได้นะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างนายตำรวจสักคนหนึ่งนะครับพี่น้องเพื่อให้น้องๆที่เป็นตำรวจได้รู้ว่า เขาไม่กลัวนักการเมืองนะครับ คนที่ผมจะยกย่องเพื่อให้น้องไปศึกษาคือว่า ชื่อพลตำรวจเอกวันชัยศรีนวลนัท พี่น้องครับนายตำรวจคนนี้เป็นนายตำรวจรุ่นเดียวกับคุณทักษิณชินวัตรครับ ทำไมเขาไม่กลัวนายก แล้วก็เป็นนายตำรวจรุ่นเดียวกัน คือช่วงนั้นเนี่ย พลตำรวจเอกวันชัย ได้ สร้างโครงสร้าง DSI ขึ้นมานะครับคือ DSI ก็เลียนแบบเมืองนอกนะครับ ที่อยากจะให้มีตำรวจเป็นส่วนกลางไม่ขึ้นกับตำรวจของรัฐนะครับ ก็ประเทศไทยก็เลยอยากเอา DSI เนี่ยมาเป็นรูปแบบ ที่อยากสร้างขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลตำรวจถ้าตำรวจคุณไม่สอบสวนไม่ดำเนินคดีเลย DSI ก็จะสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีนะครับเลียนแบบประเทศต่างๆเขาที่เจริญแล้ว พอทักษิณเป็นนายกได้เรียกพลตำรวจเอกวันชัยศรีนนท์นัทมาพบเขารุ่นเดียวกันนะครับ บอกว่า ถ้าเราจะให้นายเป็น ทิบดี DSI เนี่ย นายจะทำตามที่เราสั่งได้ไหม พี่น้องครับพลตำรวจเอกวันชัยศรีนนท์นัทบอกว่าต้องดูเป็นเรื่องเรื่องไป นะครับ ก็แปลความหมายว่า ไม่ทำตามหรอกครับแล้วพลตำรวจเอกวันชัยนี่ เป็นลูกเขยของ หนังสือพิมพ์เดลินิว ทักษิณมันมองไหวหลายหลายชั้นครับถ้าได้วันชัยมาเดลินิวก็อาจจะสนับสนุนคุณ ทักษิณด้วย พี่น้องครับ ผมรู้เรื่องนี้แล้วผมยัง บอกกับวันชัยว่า แล้ว ทักษิณยังบอกว่า ถ้านายไม่ยอม เราจะขอรองทิบดีคนหนึ่งนะครับ วันชัยรู้ชื่อคนนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรไม่อยากจำด้วยวันชัยกลัวครับบอกไม่เอาละครับชื่อคนนั้นน่ะ ผมยังแนะนำเลยบอกว่า เจอกันบอกเฮ้ยวันชัยนายก็รับไว้ก่อนสิแล้วเวลาแจกงานก็อย่าไปให้งานสำคัญเขาบอกมีคนพูดแบบพี่เนี่ยหลายคนครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับพลโทสมเกียรติ
ขอจบนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ คุณทักษิณ ไม่เอาวันชัยศรีนนท์นัท จนวันชัยต้องลาออกจากตำรวจวันนี้ได้เป็นกรรมการสิทธิ์ครับเพื่อผมพูดเรื่องนี้เพื่อให้น้องๆที่เป็นตำรวจ ให้รู้ว่าคนดีๆที่ต่อสู้กับนักการเมืองก็ยังมีอยู่และถ้าน้องๆ ทำต่อไปเลียนแบบรุ่นเก่าๆที่เขาไม่กลัวนักการเมืองมันก็จะทำให้ตำรวจนั้นดีขึ้นมาช่วยกันเพื่อแก้ไขปัญหา บ้านเมืองด้วยนะครับน้องๆที่เป็นตำรวจครับ
ขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้พลโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ครับขอเรียนเชิญพลอากาศเอกเทิดศักดิ์ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมยังมีความมั่นใจลึกๆว่าการเลือกตั้งเมื่อมันไม่แก้ปัญหาให้กับประเทศไทยแล้ว ผมก็ไม่อยากเอาการเลือกตั้ง ไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง ยังยืนยันว่าไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง นะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์มันมีการเลือกตั้ง เราจำเป็นจะต้องไปเลือกตั้งก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโหวตโน โหวตโน โหวตโน และพ่อแม่พี่น้องขอได้โปรดติดตามว่า วงนอกเขาพูดกันว่า สิ่งที่บอกเหตุก็คือเวลานี้กกต.เริ่มออกมาพูดกันแล้วว่า ถ้าถูกกดดันกกต.ก็จะลาออก นั่นหมายความว่าถ้ากกต.ลาออกก็ไม่มีการเลือกตั้งใช่ไหมครับ นั่นขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับเมื่อการเลือกตั้งไม่แก้ปัญหาสิ่งแรกก็คืออย่าให้มีการเลือกตั้ง ถ้าต้องไปเลือกตั้งก็โหวตโนโหวตโน ขอบคุณครับ
ครับขอเรียนเชิญพลเอกปรีชาครับ
ผมยืนยันว่า เราจะรักษาแผ่นดินของเราไว้ได้ด้วยกำลังมวลชนที่เรามีอยู่ทั้งสิ้นแน่นอน และอธิปไตยเหนือดินแดนบริเวณชายแดนเขมรตลอดแนวรวมทั้งพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรนั้นในท้ายที่สุดแล้วต้องรบกันแน่ จำคำผมไว้ ไอ้ฮุนเซน มึงเสร็จแน่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่น้องครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นของการสร้างประชาชนเป็นเสียงสวรรค์เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นมันด้วยกระบวนการ Vote no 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 ขอบพระคุณครับ พี่น้องครับ รายการเสวนา ราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดนภาคพิเศษที่เราพบประชาชนประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2555 ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ Vote no Vote no Vote no